คือน้องนะครับจะทำมาตามหน้าตาของน้องแฮลลี่เบอร์รี่นะหรือว่านักแสดงในเรื่องนะครับ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งตรงนี้เพื่อรับชมคลิปใหม่ก่อนใคร และก่อนไปดูคลิปสนุกๆ ฝากกดไลค์กันเยอะๆด้วยนะครับ สวัสดีครับน้องๆเจอกันกับพี่ไบค์อีกแล้วนะฮะใน Channel Pony ที เอชShop Channel ที่จะพาคุณน้องๆไปรู้จักกับของเล่นให้มากขึ้นกับพี่ไบค์คนเดิมไอ้ ไม่ได้พูดมานานมากไม่ได้พูดมานานแบบไม่ได้พูดมานานจริงๆนะโอ้ตื่นเต้นมากๆเลยนะก็มีของเล่นที่เขา launch วางขายพร้อมกันทั่วโลกนะฮะวันที่ ยี่สิบสาม วันนี้กับของเล่นนะฮะจากภาพยนตร์เรื่องดังนะฮะที่ทำมาจากตัวการ์ตูนที่แบบพี่ไบค์ดูมาตั้งแต่เด็กๆเลยนะของทางดิสนีย์นั่นเองอุ๊ยหลายๆคนน่าจะต้องรู้แล้วว่าคือเรื่องอะไรนะเรื่องข้างหลังนี้เลยนะ The Little Mermaid นั่นเองนะซึ่งวันนี้พี่มีมาสี่รุ่นโอ้โหให้ให้เบอร์เบอร์ดูก่อนนะวันนี้จะมาแกะนะครับหนึ่งกล่องนะแต่ว่าก่อนจะแกะเดี๋ยวจะแนะนำตัว playline ให้ดูกันก่อนว่าเอ้ยเขาออกมากี่รุ่นตัวแรกตัวนี้เลยนะจริงๆเขาออกมามากกว่าสี่รุ่นนี้นะแต่ว่าตอนนี้มันเข้าไทยแค่สี่รุ่นนะฮะก็เลยเอามาให้ดูกันก่อนนะแต่จะบอกว่าตื่นเต้นมากเลยเพราะว่าที่ไทยคือแบบได้เล่นพร้อมกับ ที่ที่ประเทศอื่นๆอ่ะเพราะว่าปกติที่ไทยจะชอบได้เล่นช้าแบบช้ามากๆนะครับนี่น้องเอเรียลนะครับคือน้องนะครับจะทำมาตามหน้าตาของน้องแฮร์รี่เบอร์รี่นะหรือว่านักแสดงในเรื่องนะครับมีรูปน้องไหมมีรูปน้องไหมอุ้ยไม่มีรูปน้องอ่ะให้ดูรูปน้องก่อนละกันเนาะเนี่ยน้องก็จะเป็นผมแบบมีถัก dreadlock แล้วก็มีส่วนที่เป็นอ่าเป็นผมแบบหวีได้นะฮะส่วน dreadlock เนี่ยก็คือจะเป็นไหมพรมนะครับตัวอกเนี่ยก็คือจะเป็นแบบนี่เป็นสีม่วงสีเขียวนะแล้วแบบหางสวยมากหางอลังการมากๆเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็น playline กล่องแรกนะครับส่วนของข้อต่อนะคะก็คือจะมีตรงแขนตรงหัวตรงคอเนาะแล้วก็จะมีตรงส่วนของหางเพื่อให้นั่งได้นะครับแล้วก็หางเนี่ยเป็นแบบซิลิโคนนะครับมี glitter แบบ glitter วิงวิงเลยเพื่อที่จะมาต่อแล้วแบบหางยาวออกมาและหลังกล่องนะครับเขาก็ยังมีนี่เลยบอกนะครับว่าจะมีน้องอีกรุ่นหนึ่งซึ่งจะเป็นรุ่นที่น้องจะเป็นชุดตอนขึ้นมาบนบกนั่นเองนั่นก็คือชุดนี้นะฮะจะเป็นชุดสีฟ้านะฮะจะเป็นชุดตอนขึ้นมาบนบกนะครับก็เป็นไงล่ะสวยไหมอ่าผมเหมือนกันเลยนะฮะจะมีส่วนที่หวีได้กับส่วนที่เป็นไหมพรมเหมือนถัก dreadlock นะครับแล้วก็ตัวชุดนะฮะสวยมากชุดจะเป็นสีฟ้ามีการผสมผสานระหว่างผ้าชีฟองแล้วก็มีตัวครอเซ็ตตรงนี้ด้วยนะครับรองเท้าอ่าแอบแอบให้ดูรองเท้าเป็นรองเท้าแบบเหมือนรองเท้าถักสีน้ำตาลนะฮะแล้วก็ตัวกระโปรงกับตัวเสื้อเนี่ยเขาก็จะตีพีทมานะครับแบบนี้อ่ะฟึบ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 นี่ตีพีทแบบนี้นะครับสวยนะอุ้ยโอเคเลยจุดแตกต่างระหว่างสองตัวนี้นะครับก็คือตัวนี้จะเป็นหางหางปลานะครับส่วนตัวนี้จะมีเท้ามีขาอ่าถ้าเกิดใครชอบเล่นแนวแฟชั่นก็ต้องตัวนี้แต่ถ้าใครชอบแบบความนางเงือกก็ต้องตัวนี้แต่สุดท้ายแล้วสองตัวเลยจ้ามีนางเอกแล้วก็จะมีตัวร้ายนะฮะซึ่งบอกเลยว่าพี่ชอบเมริซ่าแมคแคจี้มากคือเขาเป็นนักแสดงที่แบบเก่งมากๆอยู่แล้วนะพอมาเล่นเป็นเออร์ซูล่าเนี่ยเห็นแค่ในตัวอย่างแวบๆเนี่ยก็รู้สึกว่าอุ๊ยเราอยากจะดูในเรื่องมากๆเลยนะครับก็ผิวของเออร์ซูล่านะครับก็จะเป็นผิวสีม่วงโอ้โห ดู makeup เออ makeup สุดปังมาแบบว่าสีเข้มสีเหมือนในการ์ตูนเลยนะครับ แล้วก็นี่มีผมเป็นเขาเรียกว่าตีโป่งขึ้นไปด้านบนนะครับ ผมก็สุดปังมีต่างหูมีสร้อยคออุ้ยสร้อยคออันนี้นะคะก็จะเป็นสร้อยคอที่ทุกคนรู้อยู่แล้วว่าเอาไปเก็บเสียงแอเรียลนะครับ แล้วก็ตัวชุดนะครับก็จะมีความแตกต่างจากในเวอร์ชันการ์ตูนนะครับ แต่คือหางคือมีความอลังการมากเลย แล้วคือตัวหางนะครับเราสามารถนี่เอามาประกอบนะครับ กับตัวเพื่อให้แบบว่าเขาแบบแผ่หางออกไปได้เยอะๆนะครับ แล้วก็ body นะครับจะเป็นข้อต่อหลายส่วนมากเลย ก็จะมีข้อต่อคอนะครับ มีข้อต่อตรงข้อศอกนะครับ ตรงหัวไหล่นะครับ แล้วก็ตรงเอวนะรวมถึงข้อต่อของของตัวหางนะครับ คือสุดปังอลังการมากๆนะคะกับเออร์ซูล่าสมกับเป็นตัวแม่ตัวมัมจริงๆ และนี่คือกล่องที่เราจะแกะกันในวันนี้นะคะ นั่นก็คือตัว Ariel and Prince Eric นะครับก็คือจะเป็นตุ๊กตาที่มาพร้อมกันเลยมาเป็นกล่องคู่เลย ตัวกล่องก็จะแบบมีความเป็นหัวจงหัวใจนะคะ แล้วก็อันนี้มีรูปน้องมาด้วยนะ นี่รูปน้องนะครับ แล้วก็ข้างหลังก็จะมีรูปโปรโมทนะครับแบบนี้เลย แล้วก็โปรโมทสองตัวข้างหลังด้วย อุ้ยมีสกัตโตนะฮะมีใครอีก มีเซบาสเตียนนะครับ แล้วน้องฟลาวอ๋อ มีน้องฟลาวเดอร์อยู่ตรงนี้นะครับ อุ้ยกล่องมันน่ารักมาก อุ้ยไม่ได้ unbox มานานมากแล้วนะครับ ตื่นเต้นกับการ unbox มากนะครับ นี่กล่องข้างในจะเป็นลายแบบลายแบบมีปราสาท มีปราสาทของใครก็ไม่รู้นะครับ แล้วก็มีแบบว่าชายทะเล โอ้ยสวย อุ้ย เราเห็นข้อแตกต่างก่อนแล้ว เราเห็นข้อแตกต่างก่อนแล้ว แต่เดี๋ยวค่อยไปไปไปเทียบกันดูนะฮะ เดี๋ยวขออนุญาตแกะก่อน ไม่ได้ทำข้อตุ๊กตามานานมาก ปกติซื้อแล้วก็แบบเก็บทั้งกล่อง แกะมาเรียบร้อยแล้วนะครับ กับน้องแอเรียลนะครับ นี่ให้ดูใกล้ๆเลย ชอบตรงแบบว่าเขามีแบบทำไฝให้เหมือนกับน้องแฮร์รี่เบอร์รี่เลยนะครับ คือมีไฝตรงนี้นะครับ อันนี้จะมีผ้าโพกหัวด้วยนะครับ แล้วก็มาในชุดสีฟ้าเหมือนกันที่แบบเหมือนตีพีชนะครับ แล้วก็มีผ้าชีฟองมีคลอเซ็ตนะครับอ่ารองเท้าจะเป็นสีชมพูแบบนี้นะครับ แล้วก็เขาจะมีอุปกรณ์มาด้วยสองชิ้นคือกระเป๋านะครับ เหมือนเป็นกระเป๋าเหมือนเป็นกระเป๋าผ้าถักนะครับ แล้วก็จะมีสิ่งนี้นะครับ เป็นเหมือน เหมือนตุ๊กตานางเงือกอะ ไม่มั่นใจว่าเป็นเป็นอะไรอาจจะเป็นของที่แอเรียลสะสมหรือเปล่าไม่มั่นใจนะครับ ก็จะเป็นแบบนางเงือกสีเขียว ผมก็นิ่มนะครับผมจะเป็นไหมแบบไหมแบบป้าป้าเป๊กกับกูเลียสมัยก่อนอะที่มันจะมีความเป็นไหมผ้าอะไรอย่างเงี้ยไหมแบบนี้ก็จะไม่แนะนำให้เอาไปไว้ในแบบน้ำร้อนๆอะไรอย่างเงี้ยมันจะแบบฟูได้ง่ายนะครับ แต่ว่าส่วนของไหมพรมนะส่วนของไหมพรมตรงนี้คือไม่แนะนำให้หวีเลยนะ เพราะถ้าหวีไหมพรมมันจะแตกแล้วหัวจะฟูมากๆเลยนะครับ แต่คือชอบ makeup นะ makeup คือดีสีผิวก็คือดีนะครับ ส่วน Prince Eric นะครับก็คือจะไม่ได้เป็นผมจริงนะเขาจะเป็นผมแบบเป็นโมผมนะครับ แล้วก็มีการ paint มานะครับ แล้วก็ตัวเสื้อจะเป็น สอง ชิ้นนะ จะเป็นตัวแจ็คเก็ตนะครับ กับเป็นเสื้อเชิ้ตสีขาวด้านในแบบนี้นะครับจะได้ตัวกางเกงนะครับเขาทำเป็นพลาสติกเลยนะครับ ไม่ได้เป็นผ้าแต่ว่ารองเท้าสามารถถอดได้นะ เป็นรองเท้าบูทนะครับ รองเท้าบูทแบบถอดได้นะครับ แล้วก็มีแบบสอง texture ด้วยนะ มีแบบแววแววกับแบบด้านๆแบบนี้นะครับ อ่ะแต่คือแบบข้อตรงข้อต่ออะไรโอเคเลยนะอุ้ยแบบอ่ามีแบบว่าขยงขยับได้หลายจุดนะครับปึ๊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 บประมาณนี้นะครับ แล้วก็เป็นโมใหม่ใช่ไหมเนี่ยอ่าโมสองพันยี่สิบสองนะครับเขาน่าจะทำมาเป็นแบบเป็นหน้าของเจ้าชายเลยนะครับ ส่วนข้อแตกต่างนะฮะระหว่างกล่องคู่กับกล่องเดี่ยวก็คืออย่างแรกที่เราเห็นเลยก็คือผ้าโพกหัวเนาะตัวกล่องเดี่ยวจะไม่มีผ้าโพกหัวมาให้ และจะบอกว่า detail ของของกล่องเดี่ยวจะดีกว่านะ คือผ้าเขาจะตีพีทมาจริงๆ ไม่ได้เป็นแบบนี้ อันนี้คือจะเป็นการสกรีนลายที่มันออกเป็นพีทพีทนะครับ แล้วก็รองเท้าจะต่างกัน อันนี้เป็นแบบรองเท้าถักสีน้ำตาลนะฮะ แต่อันนี้จะเป็นเหมือน feel รองเท้าบูทสีชมพู อ่ะ อันนี้คือข้อแตกต่างของกล่องคู่กับกล่องเดี่ยว ส่วนหนังเรื่อง The Little Mermaid นะฮะ จะเข้าฉายวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาเดือนหน้านั่นเองนะฮะ ก็พี่ไบร์ทรอติดตามชมกันเลยนะ ไหนใครอยากจะได้กล่องไหนกล่องเดี่ยวหรือกล่องคู่ก็คอมเมนต์บอกด้านล่างเลยนะครับ แล้วก็ใครอยากดูคลิปสนุกๆแบบนี้อีกนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe จะพยายามมาลงคลิปนะครับน้องๆเอาละวันนี้นะฮะขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมกดดูคลิปอื่นๆของพี่ไบร์ทได้เลยนะ แล้วเจอกันครับ บ๊ายบาย เมื่อเธอลองมองของพวกนี้ สิ่งที่ดีๆมีทุกอย่างเลยจริงๆ <laughs>